Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right?
วันนะคะ ปัจจุบัน
Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right.
ไปฮอดเฮียนไปค้นหาอ้านี่มันของหลานนี่วางได้ถือมันนะเออ
เบิ่งค่ะ กินข้าวบ่แม่นข้างทางเด้ค่ะ นี่คือการกินข้าวกลางทาง
ถ้าถ้าไม่อิ่มให้หมีวิ่งไปเอามาอีก
อิ่มมากมาก
เอาเอา
เบิ่งว่า
กูลงก็ตีลังกา
โอ้ย เอื้อยข่อยเมารถโอ้ยกูอยาก
เอามาอยู่ก็ว่าไปข้าวนะเพื่อเผื่อไม่มี
มา อยากมาเกกซับหัวคนขับเด้อเพชรมีหยังหูบ่ค่ะ มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ เอาแอลกอฮอล์ถามถามถาม
ไม่น่าละถามไอ้หมีว่าจะดื่มด้วยไหม
เขาให้เอาแต่แอลกอฮอล์มาอย่างเดียวค่ะเอามา
หมด หมด
เดี๋ยวก่อน
แอลกอฮอล์
หมดขวด
เดี๋ยวก่อน
เออ
อู้อาหารเลย
เฮ็ด
เดี๋ยว
เฮ็ดงานเฮ็ดงานก็แจกแอลกอฮอล์มาอยู่กับหมู่ก็แจกแอลกอฮอล์ฟ้าวเอาเนี่ยมันเมื่อยห่วย
ไอ้ ถุงเฮีย ถุงมันเฮียเดี๋ยวก่อน
หน้ามันสิความใส่
อันนี้นี่นี่ผู้ร้อยอยู่นี่
เออ
กูมืด
เอา
เออ คุณนายสะอาด
เอาคุณนายสาร
ขอน้ำแน่
เอาเราก็จกเขาได้อยู่บ่ว่าเป็นหยังบ่
คัก จกเลยบาทที่นี่
ว่าไปยังนี่เราไปล่าง
นี่แหละของดีพะนะเยี่ยม
ดมบ่พอล่วงคอ
แอลกอฮอล์ห้ามขาดพะนะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Secret getting rich นะคะ สิพามากินเขาวอยู่ป่าค่ะโหบ่ค่ะมื้อนี้เพชรลงทุนน้อยหน่อยค่ะ ผักนี่เพชรก็เอา
ลงทุน
ลงทุนหน่อยค่ะ อยากด้วย
แพท
อันเขาสั่งบอกว่าเจ้าเฮ็ดแต่ผักมาเฮาก็ไปเก็บข้างทางแล้วค่ะบ่ได้จ่ายจักบาทค่ะ
แพท
มันเป็นตำแยฝรั่งค่ะตำแยฝรั่ง
แซ่บเดี๋ยวเลย
อืม
ที่เพชรซี่ให้เบิ่งแซ่บอีหลีค่ะ
ตำ เอ๊ะฮะแซ่บ
เขาสกัดเป็นยา เขาสกัดเป็นยา
เขาทำเป็นชา คนตุรกีคนตุรกีเขากินเป็นชา
แม่นซ่ายังบ่ อยากให้อร่อยต้องใส่ปาก
ก็ว่าแก้ร้อนใน
อื ม
เป็นเหมือนชาเขียว
แล้วตามด้วย
แกไปเก็บเยอะๆ คนที่เคยทำงานกับเราอ่ะ
ส้มตำ เป้ามา
ไม่ใช่ป้าเอ๋
เอาส้มตำไปเอ๋
ผักเป้ามา
อันที่ยังนั่นปลาหมึก
ปลาหมึกปลาอ้อย
อุ๊ยลูกชิ้น ลูกชิ้น
นี่นี่
ลูกชิ้นแม่เอ๋
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
เด็กฝึก
แม่เอ
ต้องชิมต้องชิมเบิ่งเด้ออยาก
ใหม่ ไส้กรอกจากป้านัด
ไส้กรอกปะนัดบ่
ของป้าอ้อยค่ะ ปลา
โอ้ปลาอ้อยมีเยอะแยะเลยอ่ะมาจากไทยเบิ่งเบิ่ง
เออป้าอ้อย ลาบ
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นซิมของปลาเอะ
อือหือ เดี๋ยววิ่งตามไม่ทัน
แซ่บมาก
อร่อย บอกแล้วว่าจะอืม
ผ่านเพื่อน แซ่บนุ่มกำลังดีโหได้กินลูกชิ้นแซ่บแล้วค่ะเพราะว่า
ตีค่ะ เขาเนื้อเลยนะ
นั่นนะ
หลายรอบเลยได้กินบ่มันแหบๆค่ะ
บ่แซ่บ
อืม
ตอนนี้ผ่าน
หลายรอบแล้วเนาะสองรอบหนึ่ง
ผู้ใดอยากสั่งสั่งได้เด้อค่ะ เอวิไลครัวเอวิไล
เราจะมาสร้างขายมากิโลละห้าร้อย
อืม
อืม
ฮะ
เพราะว่ามันของดี
ลงทุนหลาย
ไม่ได้ขายค่ะ
โลละห้าร้อยเด้อค่ะ
เห็ดแจกอย่างเดียวค่ะเนี่ย
แซ่บอยู่เอแซ่บอยู่
แซ่บ
อืม
ว่าแซ่บว่าผ่านผ่าน
อย่างเงี้ยอืม
อืม
ผ่าน
อร่อย อร่อย
อืม
อืม
นี่แหละอยากแซ่บก็คือโอ้อ้ออ้อนี่ลืมไม่ได้เลย
ลาบ
มาไก่
มาไก่แห้ง ลาบเป็ดฝีมือน้องหม
โนน้องจอีม
แม่จอมนะคะแม่จอมผู้ใดอยากกินก็คือสั่งแม่จอม
อืม
จอมค่ะ จอมถนอมจ้า
น้องมีเฮ็ดกินได้ผู้เดียวผู้อื่นกินน้ำบ่ได้
อืม
หน่อไม้ก็มี
บ่เคยผ่านบ่โอ้บ่เคยบ่เคยผ่านบ่
แซ่บอยู่ผู้เดียว อืม
หน่อไม้ที่
เคยผ่าน
อร่อย
ไปซื้อร้านไอ้ฟืนงานแบบที่เป็น
คนไตในต่างแดนนะครับ
เหมือนหน่อไม้ป่ามาเป็น
อืม
พม่าผักอะไรเนี่ยอร่อยเนี่ย
มากินข้าวปลา
อันนี้ผักขม
ส่วนไส้กรอกไส้กรอก
ผักขมแบบไหน
คือ
ไส้กรอกฝีมือยูทูบเบอร์ค่ะ
อีนัทถ้าคนจีนก็เรียกป่วยเล็ก
อ่าฮะ
ตอบคอมเมนต์โดนไปแน่มันก็เลยเป็นยุไส้กรอก
เยอะแยะกระแดนอ่ะ ที่มันใส่เป็นกำกำกำ
นี่เกอ
เนี่ยเอาไปลวกกินแซ่บเนี่ย
ดำขนาด
No เอาไม่ไหมเอาไม่ไหม
อ๋อเอาไม่ไม่เอาไม่ไส้กรอกไหมค่ะโอ้ยไม่
ไม่ไหม
มัดหนึ่งใหญ่หนึ่งยี่สิบบาทยี่สิบโ
ไส้กรอกไหมไส้กรอกไหม
yes โอ้
ปาดมาไหม
yeah อันเนี้ย
นอนแน่งดิน
อ่ะ
คุณหน่อนางเรียน
บ่เคยกินเลยเด้อผู้ใดเอามาแต่สังใด
มาเพชร ฉันขึ้นไปเอามาเมื่อกี้เนี่ย
บาด
เออ
ป้าอุมาไปเอาอยู่เขาหลังนี่ค่ะ ปีนไปเฉพาะแม่นก็นึกว่าเราไปเขาห้องน้ำบ่แม่นเราไปเอาหน่อไม้
yeah
หน่อไม้นาง
หน่อนางดิน
yeah
ดิน
อ๋อ
อืม
อืม
วันนั้นก็เห็นไอ้หมีกินอยู่ไม่ใช่เหรอ
หอมแซ่บอีหลีเจ้าเอง
ใช่ชอบ
ซื้อร้านไอ้
แต่เดี๋ยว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 อันนี้บ่ได้กินมาโดกิน
น้องเฟิร์น โอ้
ป้าอ้อย
มาโดนแล้ว
ป้าอ้อยอย่าแจกเยอะเราเอากลับบ้าน
หลาย หลายปีเอา
พูดละเงืด
กินคุ้นๆนะคะกินคุ้นๆ
พูดละเงืด
อุตส่าห์กินแค่บ่บ่
เอา
ป้าอ้อย
เล่นซื้อเอาบ่เอาติ
ปลาหมึกเจ้าคือกินคุ้นๆแด่
ได้แล้วตัวหนึ่ง
อืม
บอกว่า
ตัวที่เมน
บอกอย่าอย่าแจกเยอะ
อันนี้บ่เค็มนะล่างอย่าล่าง
อย่าแจกเยอะจะเอากลับ
บ่
อืม
อืมรสชาติแซ่บ
บ้านป้าอ้อยรีบวางเลย
อืม
แต่ว่าเหม็นเหม็นเฮียนตอนนี้
อืม
กลัวมามันมาอื้นนี่ตายแล้วกว่า
ฝรั่งมาอยู่บ้านบ่คะ
พ่อจะบอกของ
อืม
พ่อจะบอกของ
บาด
ผัวกลับมามาอื้นนี่ตายพอดีวะ
บาด
อืม
พริกนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ
เขาบอกว่า
ไม่เผ็ดเหมือนไอหมี
ถ้าอยากกินปลาหมึกเด้ออย่าเอาเข้าบ้านเด้อค่ะเด้อเป็ดเอาเข้าบ้านบ่
ของไอหมีเผ็ดมาก
อะไร
รอบ
ได้ค่ะ
อืม
สุดท้ายเรา
น้ำพริกหนูนะ
ตายค่ะ
เออ
อร่อย
ขนาดว่า
ชอบ
อันอยู่ระเบียงยังเหม็นจนว่า
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเฮ็ดของขอบคนถอกถอกนอก
นะ
อืม
นอกบ้าน
โอเค
อืม
ผัวบ่อยู่ที่ยังได้กินนี่กันผัวอยู่นี่ก็คือบ่ได้ทอดกินอีหลีล่ะ
เอามาแจกอยู่ได้หมีคนละถุงนั่นที่เจ้าให้ค่อยแลนค่อยแลนบ่ไหว้ค่อยหนักเลยกะละมังหนึงเนาะเห็ดนี่นะ
แม่บ่ ไฟ อันยังอยู่อยู่บ่ เวลาสาวไทยอยู่ต่างแดนค่ะอยากกินปลาแห้งอยากกินปลาหมึกแห้งอยากกินกุ้งค่ะ
เมื่อวานซื้อมาเกือบสองกิโลใช่ไหมเออ
ต้องให้สามีบ่อยู่บ้านนะคะหน่อไม้ดองคือกันค่ะสามีอยู่อยู่บ้านนี่บ่ได้นะคะ
มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีเกือบทุกร้านเลย
เหม็นอีหลีค่ะ
ใช่
อันนี้เราซื้อร้านแขกติดกับเกรินแลนด์ที่เดินออกมาเลย
เฮ็ดละ ต้องเปะเปิดปิดค่ะ
มันขายของ
ตามด้วยอิหยังฮู้บ่ค่ะต้มกาแฟกบบ้านเลยค่ะ จุดเทียนกับปานนั้นเอาบ่อยู่ค่ะบ่กินเธอสุดยอด
โลละเจ็ดสิบสี่บางครั้งก็หกสิบเก้าบางครั้งก็ขึ้น ขึ้นลงขึ้นลง แต่ตอนนี้ก็ไม่ถึงแปดสิบ
อืม
พอแล้วพอแล้ว
ใจก็แล้วแหละแหละมามา
เมื่อกินแล้วเราก็สิมาด้วยกาแฟไผมีของหวานเนี่ยคะ
เออกะลีกะลี
โอ้มีคน
อ่า
ของหวานก็มี
โอ้ยกะลี
มีกะลีอยู่
กะลีหกเลย
กะว่าสิซื้อกะว่าสิซื้อบอนลาล่ะค่ะ
เอานั่นเฮีย
ก็บอกว่ามันแบ่งกัน
บ่
ก็นึกว่า
กาแฟนี่ขาดบ่ได้เด้อค่ะ
นึกว่ามีเยอะ
เบิ่งนี่ค่ะ
นึกว่าคนละอัน
ของ Nestle
นึกว่าเอโตนี่ไม่ได้
บ่ปานใด
3 in 1 ค่ะ
ไม่ได้ก็ถึงบอกให้แบ่ง
เวลาเฮ็ดก็คือ
ให้สนาไปแล้วสนาหนายมันมาให้สนาไปแล้วอบเหลือเมื่อวาน
นี่ค่ะ น้ำร้อน น้ำร้อน น้ำร้อน
หนายมันมาก็ได้มาเสียก็ได้ยินไม่เอา
น้ำร้อนเย็นเข้าไปตัวละค่ะ
ก็เอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อุ้ยวาสนาค่ะ
ยันมีหลายๆเนาะ
กินข้าวแล้วก็เว้าถึงรายได้เด้อค่ะ
ได้บุญนะได้
เด้อ
ค่ะค่ะ
สมัยก่อนเงินมันอิหยังก็เขามาก่อนนะก็เลยนั่งฟังเขานะนะ
เงิน เงินเงินมันดีเลข
เอามา มาบ่ทันเหรอ
มาบ่ทันเพราะว่ามามันอยู่ที่ประมาณห้าบาท
เงินในอัตราเลขเปลี่ยนมันดี
บ่
เออ
อืม
ถึงหกเนาะเอหกกว่าเนาะ
ป้าอ้อยบอกว่าจั่งใดก็ตอนเงินมันขึ้นเจ็ดบาทหนึ่งโคนต่อเจ็ดบาท
อืม
เป็นจั่งใดจะว่าจั่งใดก็ว่างั้น
ป้าอ้อยเขาเฮ็ดเวียกอยู่
มันเฮ็ดงานอยู่หัวแต่เริ่มเฮ็ดงาน
บ่บ่มีเงินส่งติ
มีแต่หันส่งแบบเราก็ต้อง
บ่
แบ่งสัดแบ่งส่วน
บ่พอพอต่อ
บ่บ่บ่
พอ พอพอตอนนี้พี่อ้อยรู้สึกจั่งใดค่ะเพราะเงินหลายแรงรู้สึกจั่งใดมันคับอกแม่นบ่
เพราะ ตอนตอนนี้ตอนนี้ส่ง
เออตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้ส่งกันนำเลยสามบาท
ตอนนี้โอ้บ่ต้องเว้าเลย
พอแต่ตอนสามบาทนักทะลึ่งมีเงินส่งเด้แบบนี้ตอน
อีซ
เออ
อันนี้ทันอัน
สามบาท
มันต้องอ่ะ
นี้ทัน
นี่ท่านแม่นบ่
ทันให้แม่ได้ทุบบาทอยู่
ถ้าเลี้ยงบ่ได้ใครอยู่บักเสีย
โอ
เจ็ดบาท
เก็บแล้ว
๊ย
ใครแน่แล้ว
เอาฟังทางนั้นเป็นจั่งใดล่ะเจ็ดบาทนั่นเจ็ด
เออ
ทรงมวลคืออย่างนี้เนาะ
บาทอะ
เจ็ดบาทได้บุญพอดี
ป่าเนาะ
ไปเฮ็ดบุญ
ได้บุญเขาเฮ็ดบุญเนาะค่ะ
เออเฮ็ดบุญได้เจ็ดบาทศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดสอง
บ่ บ่ตอนตอนนี้ส่งหลายอยู่บ่ค่ะ
ไปอยู่กับน้ำอย่างเดียวเลย
ตอนนี้เหลือสามบาทจุดเจ็ดหรือจุดหก
ส่งทุกเดือน
ส่งส่งหนักกว่าเดิม
ทรงคือเก่า
ซ้ำ
ส่ง
เออ
เก่าหนักหนักกว่าเก่าแต่ก่อนส่งเงินสามสาม
หนักกว่าเดิม
บ่
พัน
แมน
เอาส่ง
สามพันบาทสามพันโคนนะ
เอาทางนี้ล่ะค่ะ
ตอนนี้สองหมื่นเกือบสองหมื่น
ทางนี้ก็เหลือสามบาทก็ส่งก็ส่งคือเก่า
ส่งทุกเดือนเดือนละสามพันทุก
สามยี่สิบเอ็ดสอง
ค่ะ
มือนี่
หมื่นเอ็ด
บุญวาสนาหลาย
อย่า
เอาบ่
ดีหลายก็มู่ได้สามบาท
ปาด
กินกาแฟเป็นไง
อันนี้ได้ผู้เก็บกระเทียม
ส่วนข่อยเด้อค่ะ มันสามบาทหรือสองบาทก็บ่กระเตื้องค่ะ
ผู้เดียวก็เบิดขวดนะ
เพราะว่าบ่ได้ส่งเด้อค่ะบ่ได้ส่ง
มันพอดี บ่อันนี้
ให้ต้นยางต้นปาล์มส่งทางบ้านเอา
สอง สองหรือสามก็
เออ
ค่ะ
ส่งคือเก่า
ดีดีดีเอาไปเสี่ยงของ
เอาใส่กับเขาวไป
กินอาหารแล้วก็ตามด้วยของหวานเด้อค่ะ
หาหา
เขาคืนมาสองหมื่นแล้วเมื่อกี้นี้
เขาเขาเรียกอะไรนะถ้าไม่กินของหวานมันจะเป็นอะไรนะ
สันดานไพร
ไร
ไม่มีของหวานสันดานไพร่ดัง
กินข้าวไม่กินหวาน
โอ้
สันดานไพร
โอเค กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เพชรกะสิเอา
เอามาเอามาแบ่งจะคำในยานเป็น
เอาเอาเหรอเขาขอโอเค
มันอยากเป็นไพร่
อยากเป็น
คำหนึ่ง
อยากเป็นไพร่
กินแต่กาแฟนี่
เขามาเอาคืนเขาเอาทั้งหมด
อุ้ยมันม่วง
โอ๊ยเอาอีกเอาอีกเอา
เจ็ดหมื่นนะ
อืม
คนละครึ่ง
ก็
เอานั่นพี่พี่
คนละครึ่ง
เลยได้คืนก็โชคดีหลาย
พี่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 
ซอยกันอ้วนเอาอีกเอาใหญ่ๆยังว่าคนละ
อันนี้มักนัดมั้งมัน
อืมอืมอืมอร่อย
ครึ่ง
อร่อย
ไผสิเอาเครื่องนี่สิได้ยัดใส่ปาด
มันก็นุยใหญ่โอ
ห่วย้
ยบ่เอาไว้โอ
นี่มาบีกอีกโอ้้ยบอกให้เอาเครื่องเอาโกนเครื่องพ่อแม่พี่น้องโอ้
เครื่องไหลเอาเครื่องไหล
งานก็งานก็มาขอ
อร่อย
แล้ว
สั่งน้ำแน่
เอา
บ่เคยบ่เคยมากิน สั่งน้ำแน่สั่งเลยในกลางป่า
มังนัดแซ่บเปรี้ยว
ป้า
ฮะ
ขอเครื่อง
อันนี้
เครื่อง
งาม
อื
เดี๋ยว
อื้อหือ
ตามด้วยกาแฟเนสเล่
ไส้เยอะมาก
อืม
อืม ก็คนมักใส่เนาะน้ำเอเนาะ
สุดยอดเลยค่ะความหวาน
น้ำเอน้ำใส่กับน้ำจิ้มเนี่ย
ทั้งกาแฟทั้งขนม
นี่ล่ะค่ะ เคล็ดลับของความรวยก็คือ
ปัจจุบันนะคะปัจจุบัน
กินข้าวป่าเด้อค่ะเด้อได้ทั้งของป่าออกไปกินคือผักกระเทียมนั่นล่ะค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิงคลิปหน้าเพชรสิพามาเฮ็ดอีหยังเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความสมหวังทุกๆสิ่งค่ะ
ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบัน
อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เพชรแหน่เด้อค่ะเด้ออยากให้เพชรเฮ็ดคลิปหยัง อยากให้เพชรโชว์หยังอยู่ในออสโล นอร์เวย์ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ